วันนี้มีเมนูง่ายๆ แกงไก่กะทิกับผักกูดค่ะ ตั้งกะทิค่ะ เราจะตำหอมแดง กระเทียม ข่า เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอกะทิเราเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะเทเนื้อไก่ลงไปค่ะ เนื้อไก่จะหั่นชิ้นเล็กหรือว่าใหญ่ก็ตามใจชอบเลยนะคะ กะทิเริ่มเดือดแล้วค่ะ เทเนื้อไก่ลงไปเลย พอเนื้อไก่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะปรุงรสกันค่ะ น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส และน้ำปลาค่ะ พระเอกของเราผักกูดค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมสมุนไพรมากเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดือดแล้วค่ะ ชิมรสชาติค่ะ อืม อร่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆไหมคะ ทำตามกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย